พระเอกช่อง 3 โพสต์รูปหวานสยบข่าวลือเลิก เรียกได้ว่ายังรักกันดีไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มดาวรุ่งทางช่อง 3 อย่างกระทิงขุนณรงค์และนักแสดงนำแบบสาวกระปุกพัชราทับทอง หลังก่อนหน้านี้โดนจับตาว่าเลิกรากันแล้วหรือเปล่า เพราะไม่มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันพักใหญ่ แถมยังมีคนไปเจอว่าฝ่ายชายเล่นแอปหาคู่อีก ล่าสุดกระทิงได้ออกมาเคลื่อนไหวตอกย้ำความหวานของทั้งคู่แล้ว โดยโพสต์ภาพกับหวานใจคนสวย พร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิด ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า น่ารัก Happy Birthday โอ้ย คาวาอี้ โย มีความสุขมากๆนะคะ กระปุก กระทิงมีแฟนสวยมากๆเลยค่ะ ไอดอลจริงๆ แหมเรียกได้ว่าโพสต์เดียวสยบทุกข่าวเมาส์เลยเลยค่ะ ซึ่งคู่นี้ก็คบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปีแล้ว แถมฝ่ายหญิงเองก็เข้าอกเข้าใจทุกอย่างด้วย เพราะไม่เคยหึงหวงเวลาต้องเล่นเลิฟซีนเยอะๆ หรือการที่กระทิงสนิทสนมกับแฟนๆอย่างการถ่ายรูปใกล้ชิดด้วย บอกเลยว่าแฟนสาวทั้งสวยและเข้าใจแบบนี้ เป็นใครก็คงไม่เลิกหรอกเนาะ